อีกอันนึงอันนี้ผมจะลอง test ให้นะครับ อาจจะจดแค่คำนี้ไปก็ได้ครับ เป็น bit dot l y slash word spam แล้วก็เว็บอีกเว็บหนึ่งเป็น tagcloud dot com อาจจะจดไว้ก่อนก็ได้ครับ อันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตดูแบบง่ายๆ เร็วๆ ยกตัวอย่างเช่น เรามีไฟล์คลังข้อมูลที่เก็บอยู่ว่าเราจะแยกว่า เมลไหนที่เป็นสแปมหรือเมลไหนที่ไม่เป็นสแปม สแปมก็คือเมลที่ประสงค์ไม่ดีกับเราครับ ที่จะหลอกเอาข้อมูลหรืออะไรบางอย่าง สมมุติว่าถ้าเรามีข้อมูลในองค์กรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราเก็บข้อมูลเหล่านั้นอาจจะเป็นไฟล์ของ Excel ก็ได้นะครับ แล้วเราสามารถเอาอันเนี้ย มาสร้างประโยชน์บางอย่างให้เกิดขึ้นได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมจะกดเข้าไปนะครับที่ตัวนี้ให้เราทำการดาวน์โหลดของตัว .csv ได้เลยนะครับ ซี เอส วี แล้วก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นเฉยๆก็ได้ครับ แต่นี้ผมจะเป็นการแค่สาธิตนะครับ ตัวของ bit dot l y slash word spam นะครับ แล้วก็เว็บที่เราใช้เว็บหนึ่งคือ tagcloud ตัวนี้นะครับปึ๊บ อันนี้อันนี้ผมกดผิด tagcloud ก็คือของอันนี้ อันนี้ไว้สำหรับเช็ค แต่พอดีว่าจะรองรับเฉพาะภาษาอังกฤษเฉยๆนะครับ เวลาเรา test ส่วนใหญ่เขาพิมพ์อะไรกันมากที่สุด อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจคือใช้เว็บพวกพวก word cloud ครับในการนับความถี่ของคำว่าส่วนใหญ่เขาใช้อะไรกัน ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย มันจะมีโหมดที่เป็นโอเค อันนี้เป็นแบบไม่ใช่สแปม อันนี้เป็นแบบสแปม วิธีการนี้ก็ทั่วไปนะครับ ผมก็กดตรงนี้ แล้วผมก็ไปที่ฟิลเตอร์ นะครับ มันก็จะมีขึ้นตรงนี้ขึ้นมา ผมก็จะเลือกเฉพาะที่เป็นสแปมมาโชว์ ไอ้ตรงที่ไม่ใช่สแปมผมก็ไม่เอา สมมติเราเก็บข้อมูลนะครับ มันก็มาแค่นี้ จืด ผมก็ copy แค่นี้ครับ คำที่เขาเก็บเข้ามาทั้งหมดเมลที่เป็น spam mail ทั้งหมดที่เขาเคยมีข้อมูลนะครับ ผมก็เอามาทั้งหมดมีประมาณในใน Dataset ชุดนี้นะครับ เบื้องต้นมีประมาณ ห้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมมา copy ประโยคทั้งหมดที่ที่เราเก็บข้อมูลมาสมมติเรามีข้อมูลบางอย่างพวกนี้ครับ ผมก็ไปเปิดในเว็บนี้ เสร็จปุ๊บในเว็บนี้ผมก็ไปติ๊กฟังก์ชัน แต่จะรองรับแค่ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอื่นแต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ max สุดในที่นี้ผมก็โอเคอาจจะให้โชว์แค่ ห้าสิบ คำแรกพอนะครับ แล้วก็โอเคอยากจะให้โชว์การนับความถี่ของคำด้วย ว่าในคลังข้อมูลเนี่ยที่เรา record ได้ว่ามันคือ spam mail ที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เขาคิด spam mail อ่ะ มันต้องมีประโยคหรือมีคำอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมก็ copy แปะแล้วผมก็ visualize แล้วก็รอแป๊บนึงแบบนี้ครับ สังเกตเห็นว่าคำบางคำเนี่ยมันเป็นมันเรียกนะมันเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งในการจะเรียนรู้ว่า ประโยคอะไรที่น่าสนใจ หรือว่าเช่นเรามีข้อมูลแชทบอทหรือมีฐานข้อมูลลูกค้าบางอย่าง เราจะรู้อยากจะรู้ว่าไอ้ลูกค้า วี ไอ พี ส่วนใหญ่ ถ้าเรามีข้อมูลในการเก็บ log การแชทอย่างเงี้ยครับเราก็แชททั้งหมดมาแล้วเราโยนเข้าไปในในเว็บเนี่ยครับหรือเว็บอื่นๆที่เป็นที่เป็น word cloud อ่ะเราจะรู้เลยส่วนใหญ่เขาคุยเรื่องอะไรกันหรือพิมพ์เรื่องอะไรแบบนี้ครับเราสังเกตตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเนาะมันเป็นแค่ Data Set ตัวอย่างเนาะแต่สังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่อะครับรองอันดับสองอันอันดับที่สองคือฟรี spam mail ส่วนใหญ่จะมีคำว่าฟรีแบบเนี้ยแล้วพอเรารู้คำเหล่านี้ครับว่าสแปมส่วนใหญ่มันมีคำเหล่านี้ เราก็จะเขียนโค้ดดักไว้ก็ได้ครับ เขียนโปรแกรมดักไว้ว่า ถ้าโอกาสมันเข้าข่ายแบบเนี้ยให้ให้สิ่งที่มันส่งมาเป็นสแปมไปก่อน แล้วค่อยมนุษย์เช็คอีกรอบนึง อันนี้เป็นแค่แค่เทคนิคเบื้องต้นนะครับ ที่อยากให้ดูอันนี้เรียก เอ ไอ แล้วนะครับในการทำเบื้องต้นนะอันนี้คือเราแค่อาจจะลองไปทำเล่นที่บ้านหรือว่าอันนี้แค่ยก case study เดียวที่เป็นเหมือนสแปมแต่ว่าของจริงเราจะเป็น adapt ทำอะไรก็ได้ มันเป็นการนับความถี่ของคำเฉยๆครับว่าว่าส่วนใหญ่คืออะไร ถ้าเรามี Data Set ของเราเราก็ไปประยุกต์ใช้ทำอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้งานได้นะครับ อยู่ที่เราจะเล่นแร่แปรธาตุยังไง แต่ว่าตัว Word Cloud หรือเว็บเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน นับความถี่ของคำนะครับ แบบที่เราเล่นเมื่อวานนะครับ ที่ผมเขียนว่าคุณคาดหวังอะไรกับการอบรมนี้ ถ้าเราพิมพ์ซ้ำขึ้นมา มันก็ขึ้นตัวใหญ่ มันก็นับแบบนี้ครับ เล่นกับขนาดนี้ก็เล่นกับความถี่กับตัวใหญ่ได้เช่นเดียวกัน